สวัสดีครับผมพบพอกันเช่นเคยครับกับซาไก Channel หาอยู่หากินตามฤดูกาลครับผมมื้อนี้ พาพี่น้องมาใส่หมองครับมาลัดปลาปลาขึ้นครับผม มาเบิ่งกันครับว่าเพิ่น ได้แล้วครับ แต่ว่าผมบ่ทันได้ไปยามเนาะ กางไว้ตั้งแต่เช้าพุ่นละ ไปชมครับปลา นี่ครับพี่น้อง ปลาครับผม นี่คือปลาของ พ่อใหญ่เพิ่นมากางแต่เช้านะครับ นะครับ โอ้มีหอดปลาย้อนบ่พ่อใหญ่นี่ โอ้ นี่เบิ่งครับผม นี่พี่น้อง พ่อใหญ่เพิ่น มากางไว้แต่เช้าผมยังคาไปเฮ็ดงานครับก็เลยสิมายามตอนบ่ายนะครับ เจ้ายามจักเที่ยวแล้วพ่อใหญ่
สองเทื่อ
โอ้สองเทื่อ ปาด
ยามดูแล้วเจ็บมือ
เอาครับพ่อใหญ่เพิ่นกำลังสิลงไป ยามครับ นี่ครับการหาอยู่หากินครับผม ยามปลาขึ้นนี่คนนี่สิ มาแบบเต็มเลยครับแถวนี้เพิ่นสิมาหาปลา ฝั่งทางนั้นเป็นฝั่งลาวครับผม ฝั่งลาวครับ เพิ่นก็มาหาปลาคือกัน มาติดตามกันครับว่าพ่อใหญ่สิ ได้จักโตครับมื้อนี้ เที่ยวนี้นะครับ อ๋อมาย้อนเลิกแท้ ไผละย้อนย้อนเองหรือจังได โอ้ยเนาะ วิทย์ละบ่จักเนาะปลาเนาะ หืม เช้านี้เราลงมากะ บ่ได้พ่อโตตัวเราขึ้นเมื่อน่ะ บ่ว่าอีพ่อว่า มันแม่นเต็มหม้องแล้วบ่ซั่น ครับวิธีการ ยามมองนะครับ อยู่ใน แก่งกระเบานะครับ มาแล้วครับนี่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 เบิ้งเบิ้งพี่น้อง นี่นี่ครับมาแล้วครับตัวหนึ่ง ส่งไปเรื่อยๆครับ หนึ่งตัว ฮะ มันก็ถือกลางด่างอยู่ตัว เห็นหนังเดียววะ ฮะ มองกะแลบพะโล่ไหม ปะยอนปะยอน นี่ครับปะยอนครับ เอาครับมาเบิ่งกันครับ พอดีพอมันมากนะครับก็เลยให้เพิ่นลงยาม เอาครับมาชมกันครับ ว่าสิหมานบ่ครับผม ครับ ฝั่งนั้นพ่อใหญ่พงษ์นะครับ เพิ่นก็ยามแล้วนะครับ พ่อใหญ่พงษ์ก็บ่เห็นพอโต ครับ น้ำยังแฮงอยู่นะครับ ก็เลยบ่ได้ดึงมองขึ้นมา ต้องรอให้น้ำนิ่งนะครับ น้ำอ่อนก่อน ครับ สังเกตที่ปลายไม้นะครับ น้ำสิตีแฮงนะครับ น้ำกึ่งเข้ามา อ้าวครับ ดึงแล้วครับ มาชมกันครับ น่า มาแล้วครับ ตัวหนึ่ง หนึ่งตัว ปลาอิหยังนะพ่อ ปลาสกางนะครับ คามอง 7 เซน ปูนครับ เห็นแล้ว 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 เห็นทางหลังแล้วครับ ตัวหนึ่ง เมื่อกี้ อยู่ทางหลังเจ้าตัวหนึ่งว่าหั่นน่ะ มันลอย มันมอง มันตีไปทางหลังอะวะ เห็นอีกตัวหนึ่งล่ะ นี่ ปลาเปียนบ่ตัวนี้ ปลาเปียนนะครับ โอ้ย ไม้โค้งเลย มันต้องดึงเส้นตัวที่มันย่าน ตัวนี้จะทบเครื่องบ่เส้นตัวนี้ นี่แหละเส้นที่มันย่านสองเส้นที่มันพาดอยู่เรือนี่
บ่นะ ไปแก่เอาไปทางเทิงแน่
ครับ พอดีเมื่อกี้มาเอาเสือกมาผูกฝั่งนี้นะครับ เสือกผูกดึงไว้ครับ เส้นนี้ดึงขึ้นมาครับ เพราะว่าน้ำมันแห้ง ได้สี่โตแล้วครับ เมื่อกี้เห็นเพิ่นยามขึ้นมา ปลดขี้เหงื่อครับ นี่ โอ้ย หลุดแล้ว ไปแล้ว มันรอด นะครับ ตัวที่ห้าหลุด นี่ ตัวที่หกมาแล้วครับ 5 เซนนี่พอดี เออ ปลา 6 เซน 5-6 เซน มันดอน ครับ ได้หกครับ แต่ว่าได้ห้าโตนะครับ ตัวหนึ่งหลุดไป เอาครับ แต่มาติดตามกันอีกครับผม เดี๋ยวรอยามอีกรอบที่สองครับ ครับ ปลาที่พ่อเพิ่นได้นะครับ รวมแล้วสี่ ห้า ห้าโตครับ ตัวหนึ่งหลุดไปเนาะ